กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะประเด็นนะคะ เรายังคงอยู่กับอาจารย์วิโรจน์นะคะ พูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติการประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้พูดถึงนอกเหนือไปจากเรื่องของบทลงโทษจากการปลอมแปลงเรื่องของเอกสารหรือใบอนุญาต
ครับ ครับ
บางทีเราจะเห็นว่าผู้ประกอบการประมงเองมีการติดตั้งเรื่องของเครื่องมือในการจับสัตว์น้ำหรือว่าทำประมงด้วยอันนี้ครอบคลุมในส่วนของพระราชบัญญัติด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ มีฮะครอบคลุมด้วย
อืม
คือเดิมเนี่ยประมงไทยเนี่ย บางครั้งเนี่ยในหน้าน้ำ ของไทยเนี่ยมันเยอะเราไม่สามารถจับได้
ค่ะ ใช่
บางครั้งเราก็จะเห็นว่าไปประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นหน้าน้ำประเทศอินโดนีเซีย
ค่ะ
พอเราลุกล้ำเข้าไปละเขาก็จะมีเรือตรวจการของเขา
อืม
ซึ่งเรือตรวจการของเขาอ่ะถือว่ามีสมรรถภาพ และก็มีประสิทธิภาพนะแต่บางครั้งสู้เรือเราไม่ได้
ค่ะ อืม
เรือเราไวกว่า
ค่ะ
เครื่องแรงกว่า
อืม
ถ้าถามว่าเหมือนกับรถสองคันอีกคันหนึ่งมีเทอร์โบอีกคันหนึ่งไม่มีเทอร์โบ
ค่ะ
มันก็จะมีการพัฒนาเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้พระราชบัญญัตินี้
ค่ะ
มันก็จะมีกฎหมายอยู่ นะฮะ ที่เป็นหลักๆอ่ะ
อืม
สามมาตรา
ค่ะ
ก็คือตั้งแต่มาตราสิบเก้า
ค่ะ
เราต้องเราต้องรู้ก่อนว่า
อืม
ห้ามมิให้ผู้ใดใช้กระแสไฟฟ้านะ
ค่ะ
ทำการประมงหรือใช้วัตถุระเบิดในที่จับสัตว์น้ำ
อืม
คือบางคนมันมักง่าย
ค่ะ
ใช้ไฟฟ้าเลย
ช็อตเลยนะ
ช็อตเลย
อืม
หรือบางครั้งก็ไปวางทุ่นระเบิดแล้วก็เอาเรือออกห่าง
ค่ะ อืม
พอระเบิดมันก็ลอยขึ้นมาไง
อืม
แต่ว่าทำไมเขาไม่คิดอะว่าสิ่งที่คุณระเบิดอะ
ค่ะ
มันไม่ได้สวยเหมือนกับจับโดยธรรมชาติ
อืม
ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เหมือนเนี่ยคนอะที่ถูกระเบิดอะ มีสภาพเป็นยังไง
อืม
ฉันใดฉันนั้น นะฮะ
ค่ะ
เว้นแต่เป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของทางราชการ
ค่ะ
และได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย
อืม
อาจจะมอบหมายให้ท่านรองก็ได้
ค่ะ
ทีนี้มาตราสิบเก้ามันยังมีวรรควรรคที่สองว่า ความในวรรคหนึ่งอ่ะมิให้ใช้บังคับแก่การใช้วัตถุระเบิดเพื่อประโยชน์ของทางราชการทหาร
อืม
เช่นการซ้อมรบ
อ่า
ได้รับการยกเว้น
ค่ะ
แต่ในการซ้อมรบเนี่ย พูดง่ายๆเขาก็ต้องรู้แล้วว่าแหล่งเนี้ยไม่ค่อยมีสัตว์น้ำถูกต้อง
อืม ก็คือจะไม่เป็นการทำลายสัตว์น้ำต่าง
ใช่และก็ไม่ไปทำลายปะการัง
ๆ อืม
ส่วนใหญ่จะไปทดสอบหรือซ้อมรบในหน้าน้ำที่ลึก
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
อืมส่วนมาตรา ยี่สิบสาม เนี่ยห้ามมิให้ผู้ใดทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลง ที่จับสัตว์น้ำซึ่งมิใช่ที่ของเอกชน
อืม
ให้ผิดไปจากสภาพที่เป็นอยู่
ค่ะ
เว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากพนักงานเจ้าหน้าที่
อืม
คือเดี๋ยวนี้ มันก็จะมีที่เฉพาะเลย
ค่ะ
ก็ดีไม่ต้องไปแย่งกัน
อืม
นะครับ อันสุดท้ายเป็นมาตราที่สำคัญมากคือมาตราที่สามสิบสอง
ค่ะ
เป็นมาตราที่รัฐมนตรีหรือข้าหลวงประจำจังหวัด โดยอนุมัติรัฐมนตรีเฉพาะภายในเขตท้องที่ของตน มีอำนาจประกาศกำหนดได้ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง กำหนดขนาดตา ตาข่าย
อืม
และระยะช่องเครื่องมือทำการประมงทุกชนิด
ค่ะ
กำหนดขนาดชนิดจำนวนและส่วนประกอบของเครื่องมือทำการประมงที่อนุญาตให้ใช้ในที่จับสัตว์น้ำถูกต้อง
บางทีเกษตรเอ่อชาวประมงหลายคนใช้โอ้โหอวนตาเล็กมากอืม
ถี่เกินไป ทีนี้เราต้องเข้าใจว่าถ้าถี่เกินไป ตัวเล็กซึ่งยังเป็นเหมือนลูกปลา มีอยู่คลิปหนึ่งเห็นไหม ที่ว่าแม่เขาอะถูกชาวประมงอะจับ และกำลังจะลากขึ้นมา
ค่ะ
ลูกๆก็ว่ายอยู่ใกล้ๆตัวแม่ เหมือนกับ จะช่วยแม่ จนคนที่จับอะต้องปล่อยอะเห็นคลิปไหม
ไม่เห็นนะอาจารย์
เออไปดูมีคลิป
เหรอ อืม
แล้วเป็นเป็นเป็นคลิปที่ผมดูแล้วอะเห็นความรักของลูกกับแม่ นะครับ
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งที่ผมเห็น
อืม
ผมเห็นชาวประมงคนนั้นอ่ะปล่อยนะ
เออ
เขาเหมือนทนไม่ไหว
นะ
เราดูแล้วเรายังซึ้งเลย
อืม
แม่เขาก็ดิ้นนะ ไม่ให้จับ
อืม
เพื่อจะอยู่กับลูก
ค่ะ
ลูกก็ว่ายอยู่รอบๆตัว
อืม
จนคนจับใจอ่อน
อืม
เนี่ยอันเนี้ย ส่วนวงเล็บสองกำหนดมิให้ใช้เครื่องมือทำการประมงอย่างหนึ่งอย่างใดในที่จับสัตว์น้ำวงเล็บสามกำหนดระยะที่ตั้งเครื่องมือประจำ
ค่ะ
ที่ให้ห่างกันเพียงใด
อืม
สี่กำหนดวิธีใช้เครื่องมือทำการประมงต่างๆห้า กำหนดฤดูปลา
อืม
นะฮะที่มีไข่และวางไข่เลี้ยงลูกกำหนดเครื่องมือที่ให้ใช้และกำหนดวิธีทำการประมงในที่จับสัตว์น้ำในฤดูดังกล่าว
อืม
มันบางครั้งควรจะต้องมีเขาเรียกเว้นวรรค
ค่ะ
โตทันไหม
ไม่ทันนะอืมต้องใช้เวลาเหมือนกันอืม
<laughs> จริงนะ ผมคิดว่าสักเดือนหนึ่งก็กำลังสวยเพราะว่าสัตว์น้ำโตไว นะครับ
ค่ะ
ส่วน วงเล็บหกกำหนดชนิดขนาดและจำนวนอย่างสูงของสัตว์น้ำที่อนุญาตให้ทำการประมง
อืม
อันนี้ดีเป็นการไม่ใช่ว่าจับจนไม่มีที่จะจับแล้ว
ค่ะ
นะครับเจ็ดกำหนดมิให้ทำการประมงสัตว์น้ำชนิดหนึ่งชนิดโดยเด็ดขาด
อืม
นะครับนี่คือเจ็ดข้อทีนี้วรรคสองการห้ามมิให้ มีการใช้วัตถุมีพิษหรือสารอันตรายซึ่งทำให้เกิดผลกระทบแก่สัตว์น้ำในที่จับสัตว์น้ำ
ค่ะ
นะครับ และห้ามผู้ใดมีไว้ครอบครองเพื่อทำการค้าซึ่งสัตว์น้ำโดยรู้ว่าได้มาจากการฝ่าฝืนข้อห้าม
อืม
อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
และก็ห้ามมิให้ใช้กระแสไฟฟ้า ในการจับสัตว์น้ำเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
ค่ะ
มันเป็นการทรมานนะ
อืม
เห็นไหมคลองอ่ะที่ว่าไปช็อตปลา
ค่ะ
และในที่สุดเวรกรรมก็มีจริงคนที่ช็อตปลาคือตาย
ถูกช็อตเองนะอืม
ตายเลยนะ
อืม
อันเนี้ยนี่คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
แค่สามมาตรามาตราสิบเก้า ยี่สิบสามแล้วก็มาตราสามสิบสอง
จะเห็นได้ว่าหลากหลายที่อาจารย์พูดคุยให้ฟังกันมาตลอดทั้งสามช่วงเนี่ยนะคะจะเห็นว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่อนข้างจะครอบคลุมในทุกๆเรื่องของการทำประมงที่ถูกกฎหมายจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นผลดีใช่ไหมคะอาจารย์ใครที่จะได้รับประโยชน์จริงๆจากพระราชบัญญัติฉบับนี้คะอาจารย์
ครับ ครับผม ถูกต้อง ใช่ครับ คือจริงๆน่ะ คนที่ได้รับผลประโยชน์อ่ะก็คือประชาชน ถ้าเราสังเกตกฎหมายกฎหมายก็คือแค่เป็นกฎ ไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใด ทำผิดกฎ ทำผิดกติกา ถ้าเราทำถูกต้อง กฎหมายมาลงโทษเราได้ไหม ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราทำผิดกฎหมายก็จะมีบทบัญญัติลงโทษผู้กระทำความผิด จาก เบาไปถึงหนัก
อืม
ถ้าสังเกตนะ จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหก หกพันบาท นั่นขั้นเบา จนถึงจำคุก ไม่เกินไม่เกินสิบปีปรับ สองแสน บาท
อืม
จากหนักไอ้จากเบาไปหาหนัก
อืม
ถูกไหมฮะ ซึ่งกฎหมายเนี่ยผมถือว่าทุกฉบับที่ออกมาใช้ ภายใต้ นะการปกครองเนี่ยถือว่ามีความเป็นธรรม ถ้าเราไม่ทำผิด ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ให้เป็นข้อสุดท้าย ในกรณีที่วันนี้เราพูดถึงเรื่องเรื่องเรือประมง ก็คือการลักลอบหนีศุลกากรผมอยากจะเพิ่มเติมตรงนี้
อืม ยังไงคะอาจารย์
ซึ่งมันจะมีบทบทลงโทษอยู่แล้วนะฮะ ในการนำสิ่งของเข้ามาในราชอาณาจักร
อืม
นะไม่ว่าคุณจะมาทาง เครื่องบินหรือทางเรือ
เรือ
มันต้องมีการผ่านพิธีศุลกากร
อืม
สังเกตไหม
ค่ะ
เวลาเราไปต่างประเทศ
ใช่
เพื่อนฝากซื้อ
ต้องผ่านด่านก่อนเลยค่ะอืม
ถูกต้องก็จะมีไม่สำแดงและก็สำแดง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงหลักแล้วนะก็ไม่ต้องมีสองช่องก็เป็นช่องเดียวไปเลยตรวจไปเลย
อืม
เพราะไม่งั้นคุณก็ต้องมาช่องที่ไม่มีสำสำแดง
อืม
และก็ต้องมีการตรวจ
ค่ะ
ปรากฏว่าช่องที่ไม่ต้องสำแดงไม่มีใครเข้าเลย
ไม่มีค่ะ เพราะทุกคนจะหลีกเลี่ยง
<laughs> ถูกต้องนะฮะซึ่งพระราชบัญญัติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติอ่ะคุณลักลอบเนี่ยหนีหนีศุลกากรอ่ะ
ค่ะ
เป็นความผิดนะฮะ ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติศุลกากร
อืม
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้กำหนดโทษนะฮะสำหรับความผิดเนี้ย ปรับสี่เท่าของราคา
โอ้
ซื้อมาหนึ่งร้อย ปรับสี่ร้อย แล้วก็ยังมีค่าอากรอีกนะไอ้นี่คือเรายกตัวอย่างง่ายๆเพื่อจะได้เห็นภาพ หรือจำคุกไม่เกินสิบปี หรือทั้งจำทั้งปรับ นี่คือการลักลอบ ซึ่งจริงๆอยากจะฝาก
ค่ะ
ไม่ว่าคุณมาทางเรือ
อืม
ทางเครื่องบินทางรถยนต์ นี่คือถ้าเรามีต้องแสดงเสียภาษีต้องแสดง
อืม
อย่างกรณีผมไปต่างประเทศ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมก็จะบอกเลยแล้วก็
แสดงชัดเจน
พูดง่ายๆแสดงให้เห็น
อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะส่วนใหญ่จะบอกเรา จะถามเราก่อน ว่าอันเนี้ย ที่ซื้อมาเนี่ยเพื่อการค้าหรือส่วนตัว
อืม
บางครั้งหนึ่งชิ้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เราแสดงอ่ะมันแค่ชิ้นเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าผมมีหนึ่งชิ้นส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่เขาก็ถือว่าไม่ใช่เป็นการ ทางการค้า
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมเอามาหกชิ้น แล้วบอกว่าผมจะมาใช้เองคนอะไรที่ใช้ตั้งหกชิ้น
เอาไหมไม่แน่นะอาจารย์บางทีมีนะอาจารย์
<laughs> มีเหรอ
แบบคุณผู้หญิงคุณสาวๆบางทีใช้อันเนี้ยมันดีก็ต้องซื้อมาอีกหลายๆชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อ๋อ
มันก็อาจจะมีได้นะอาจารย์
ใช่แต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุผล
อืม อืม
แล้วก็มันก็อยู่ที่ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เผอิญผมโชคดีอ่ะเจอเจ้าหน้าที่เขาใช้ดุลยพินิจ
อืม ค่ะ
บางครั้งเราก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ที่ใช้ดุลยพินิจกับความ ไม่พึงพอใจ
อืม
มันก็มีอ่ะมีสองประเภท
ค่ะ
แต่ว่าแสดงดีกว่า
อืม
เราก็จะได้ไม่มีความผิดเพราะไม่เช่นนั้นละผมเดินออกมาแล้วเกิดมีการตรวจข้างนอกถือว่าความผิดสำเร็จนะ
อืม
แต่ถ้าผมยังอยู่ในนั้น
ค่ะ
แล้วตรวจเจอ และเสียตามขั้นตอน พิธีการ หรือเสียค่าอากรก็ไม่มีความผิด
อืม
ดีกว่า
ค่ะ
เพราะไม่งั้นละเสียเวลา
อืม
ต้องไปขึ้นขึ้นศาล
ใช่เรียกว่าทำถูกกฎหมายสบายใจดีกว่า
นะครับ สบายใจกว่า
กฎหมายบัญญัติแบบนี้ก็ดำเนินไปตามครรลองคลองธรรมของกฎระเบียบต่างๆนี่เนาะ
พูดก็พูดนะไม่กี่ตังค์
อืม ใช่ไหมคะ
จริงๆเพราะผมเคยเจออยู่อันนึงเอ่อประมาณ
อืม
เจ็ดร้อยกว่าบาท
ค่ะ
เราก็เสียแล้วมันรู้สึกสบายใจ
อืม
หิ้วให้เขาเห็นเลย
อืม
ดีกว่า
จะมีบางทีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแหละก็ไปหิ้วกันมาเยอะแยะเลยนะอาจารย์นะแล้วก็ขายกันตามออนไลน์ที่อาจารย์บอกเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะเรื่องของสินค้าออนไลน์ต่างๆอืม
ถูกต้อง นี่ไง เดี๋ยวสรรพากรดูเราอยู่อ่ะ สรรพากรจะไปเยี่ยม ตาม เฟซบุ๊ก กับออนไลน์
ค่ะต่อไปจะมีการเก็บภาษีแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
แน่นอน
อืม
ก็ตะกี้ผมบอกว่าไงล่ะ
อืม
ความผิดเนี่ยมันเกิดก่อน
ค่ะ
กฎหมายตามหลัง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นอีกหน่อยผมอยู่บ้านก็ไม่ต้องเปิดร้านค้าเนี่ย
อืม
ขายตรง กล่องสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ดีไหม
อืม
มันไม่ดี
อืม
แล้วต่อไปสั่งอาหารก็ สั่งพิซซ่าไม่ต้องโทรโทรศัพท์ละ ใช้กดเอา
อืม ด้วยความรวดเร็วต่างๆของเทคโนโลยีนะ
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เรื่องของกฎหมายเองจริงๆมีไว้เป็นกฎระเบียบ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ดำเนินไปตามระเบียบต่างๆของกฎหมายนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ
อยากให้อาจารย์ฝากถึงเกี่ยวกับพรบการประมงสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะ
คือพรบการประมงอ่ะฉบับเนี้ยสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอ่ะ
อืม ค่ะ
จริงๆผมอยากจะให้ทุกคนอ่ะ ได้นั่งคุยกัน ใช้เหตุและผล
อืม
และก็สิ่งหนึ่งอยากให้คิดถึงประเทศชาติ
ค่ะ
นะครับเราอยู่ในสังคม และเราอยู่ในสังคมโลก ถ้าสังคมโลกเขาต้องการแบบนั้น
อืม
เราต้องทำตาม
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นเราไม่สามารถปลดได้
อืม
นี่เราปลดเนี่ยถ้าเราเราไม่สามารถปลดจากเหลืองได้
ค่ะ
และถ้าเป็นสีแดงล่ะ
อืม
แค่เหลืองนะ เรายังเสียหายเลย แต่ถ้าสีแดงอ่ะเสียหายหนักกว่า
อืม
ผมเลยอยากจะฝากแล้วก็อยากให้รัฐะแล้วก็เพื่อนประมงทุกคน
ค่ะ
นั่งคุยกัน
ค่ะ
คุยกันด้วยเหตุและผลแล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัย ผ่อนปลนบ้าง
อืม
อะไรที่ยังยังไม่ได้อ่ะผ่อนผ่อนผันแต่ต้องมีระยะเวลา ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะอีกสามสิบวันนะอีก หกสิบวันนะเหลืออะไรค่อยๆเพื่อให้ปรับมันให้มันสู่ในระบบพรบฉบับ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ่ะก็ต้องช่วยกันนะคะทั้งรัฐบาลเองรวมถึงชาวประมงเองเช่นเดียวกันนะคะ
นะครับ ช่วยกัน ถูกต้อง ใช่
หลายๆหน่วยงานเลยค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าได้รับสาระความรู้แล้วก็ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติการประมงปี
ได้ครับ ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เอ่อ ห้าสิบแปด เต็มอิ่มเลยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์วิโรจน์ค่ะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการเจาะประเด็นในวันนี้แล้วนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ ช่อง สองสองหนึ่ง แห่งนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ดิฉันอริยานันท์สัทธรรมสกุลพร้อมทีมงานทุกคน แล้วก็อาจารย์วิโรจน์ด้วยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ